การติดเชื้อเป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วย และการเสียชีวิตทั่วโลก การป้องกันการติดเชื้อจึงมีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานพยาบาล มีมาตรการป้องกันการติดเชื้อหลายประการที่สามารถใช้ได้ เช่น 1. การล้างมือ เป็นวิธีที่สำคัญที่สุดในการป้องกันการติดเชื้อ บุคลากรทางการแพทย์ควรล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนและหลังสัมผัสผู้ป่วย 2. การสวมชุด PPE ช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค บุคลากรทางการแพทย์ควรสวมชุด PPE เมื่อมีการสัมผัสกับของเหลวในร่างกายหรือเลือดของผู้ป่วย 3. การปิดปากและจมูกเมื่อไอหรือจาม ช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ผู้ป่วยและผู้เข้าเยี่ยมควรปิดปากและจมูกเมื่อไอหรือจาม 4. การทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพื้นผิว การทำเป็นประจำช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค บุคลากรทางการแพทย์ควรทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพื้นผิวที่สัมผัสกับตัวผู้ป่วยบ่อยๆ 5. การแยกผู้ป่วย การแยกผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคไปยังผู้อื่น ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อควรแยกตัวอยู่ในห้องคนเดียว 6. การให้ความรู้แก่ผู้ป่วยเกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้อมีความสำคัญอย่างยิ่ง ผู้ป่วยควรได้รับคำแนะนำอย่างถูกวิธี การป้องกันการติดเชื้อเป็นความรับผิดชอบของทุกคน โดยการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการติดเชื้ออย่างง่ายๆเหล่านี้ เราสามารถช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคและปกป้องสุขภาพของเราและผู้อื่นได้